สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Sports ครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกำลังพิจารณาที่จะดึงคิมมินแจมาจากนาโปลีครับโหนี่เรียกว่าถ้าทำสำเร็จนี่ตัดหน้าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับชนิดที่เรียกว่าเส้นยาแดงผ่าแปดครับ หลังจากที่มีรายงานข่าวนะครับว่าคิมมินแจกำลังที่จะย้ายไปเป็นนักเตะใหม่ของบาเยิร์นมิวนิกในซัมเมอร์นี้แต่ปรากฏว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้มีการเคลื่อนไหวแล้วครับ รายงานข่าวจากทางด้าน football อินไซเดอร์ล่าสุดระบุว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับก็ต้องการที่อยากจะไปดึงนักเตะคนนี้ตัดหน้าบาเยิร์นมิวนิกเรียกว่า hijack มาเลยนะครับทั้งที่ตัวนักเตะนี่กำลังจะย้ายเป็นนักเตะใหม่ของบาเยิร์นมิวนิกอยู่แล้ว จริงๆแล้วตอนแรกนี่ก็มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนักนะครับสำหรับทางด้านคิมมินแจครับแต่สุดท้ายเลือกที่จะไปอยู่กับบาเยิร์น สามารถพานาโปลีคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สำหรับนักเตะวัย ยี่สิบหก ปี กำลังจะมีค่าฉีกสัญญานะครับอีกอาทิตย์หน้าเนี่ยครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ก็จะมีค่าฉีกสัญญาแล้วซึ่งหลายๆสโมสรนี่พร้อมที่จ่ายค่าฉีกสัญญาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็อุตส่าห์ตกปากรับคำกับทางด้านคิมมินแจได้แล้วนะครับแต่ปรากฏว่าคิมมินแจนี่แหมเปลี่ยนไปรับข้อเสนอของทางด้านบาเยิร์นมิวนิกแล้วล่าสุดมีโอกาสเหมือนกันนะครับที่เขาจะตอบรับข้อเสนอของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางของคิมเนี่ยจะสรุปแล้วไปที่ไหนครับแม้แต่ว่าแชมป์ยุโรปอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการอยากจะได้ตัวมีเหรอครับนักเตะจะไม่สนใจครับยากครับที่จะหาคนมาปฏิเสธแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงเวลานี้ ทางด้านเดแคนไรส์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการอยากจะได้ตัวนะครับแต่ดูเหมือนว่าตัวนักเตะนี่ตัดสินใจจะย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลอาร์เซนอลนี่ก็เตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนอครั้งที่สามให้กับเวสต์แฮมพิจารณานะครับหนึ่งร้อยล้านปอนด์ครับตามที่เวสต์แฮมอยากจะได้ แต่ว่าเดวิดเจมส์นะครับก็ได้ออกมาแนะนำเดแคนไรส์ครับว่าทำไมคุณต้องการอยากจะไปเล่นให้กับอาร์เซนอลล่ะ แมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาเป็นแชมป์ยุโรปพวกเขาคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในขณะที่อีกทีมหนึ่งไม่สามารถจะคว้าอะไรได้เลยนอกเหนือจากนั้นนะครับเดแคนไรส์ก็มีข่าวกับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกด้วย ซึ่งเจมส์ก็บอกว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งทางออกที่เหมาะสมครับจริงๆแล้วผมก็อยากจะเห็นเขาย้ายไปเล่นที่ที่อื่นนะที่ไม่ใช่เกาะอังกฤษ เพราะว่าเมื่อที่เขาลงเล่นกับเวสต์แฮมแล้วถ้าหากเขาสามารถจะเอาชนะเวสต์แฮมได้ผมว่ามันก็คงจะเป็นความรู้สึกที่แย่มากๆกับแฟนบอลของเวสต์แฮมซึ่งพวกเขาคงจะไม่ต้องการอยากจะเห็นเช่นนั้นก็ทำใจลำบากนะครับอยู่กับเวสต์แฮมมาตลอดเนี่ยครับแล้วถ้าไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรืออาร์เซนอลก็ตามแล้วก็เอาชนะเวสต์แฮมนี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไปเอาชนะเวสต์แฮมในบ้านนี่แฟนบอลจะเป็นยังไงครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเดแคนไรส์ควรจะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แต่ก็เข้าใจสถานการณ์ของเดแคนไรส์นะครับ เพราะว่าถ้าไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้โอกาสที่จะลงเล่นเป็นประจำอย่างต่อเนื่องก็คงจะยากครับ เพราะว่ากองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเต็มไปหมด มีทั้งทางด้านโรดรี้นะครับ แล้วก็ได้ทางด้านโควาซิชมา คารินฟิลิปนี่ก็ยังไม่ย้ายออกจากทีมด้วย โอกาสที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องก็ก็ค่อนข้างจะยากครับ ไม่เหมือนกับการย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลนะ ไปอยู่กับอาร์เซนอลนี่การันตีเลยครับว่าเขายังไงก็เป็นตัวจริงแน่นอนครับ โรเมลู ลูกากูนะครับพร้อมที่จะลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงครึ่งหนึ่งเพื่อที่ได้ย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลานครับนี่ก็มาจากทางด้าน Evening Standard ถึงแม้ว่าจะมีรายงานข่าวว่า เอ ซี มิลานให้ความสนใจอยากจะได้ตัวโรเมลู ลูกากูนะครับแต่ว่าตัวเขาต้องการที่อยากจะอยู่กับอินเตอร์มิลานต่อไปครับหลังจากที่มาอยู่ที่อินเตอร์นี่สองฤดูกาลแล้วปัจจุบันนี้เขารับค่าเหนื่อยอยู่ที่สัปดาห์ละ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์เขาพร้อมที่จะลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงครึ่งหนึ่งซึ่งก็เหมือนกับที่เขาทำเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับสำหรับนักเตะศูนย์หน้าชาวเบลเยียมวัย สามสิบ ปี เชลซีก็พยายามที่จะขายเขาไปอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียนะครับไปอยู่กับท่านอัลฮิลาลแต่ว่าเขาก็ปฏิเสธข้อเสนอของอัลฮิลาลครับต้องการที่อยากจะอยู่ในยุโรปผลงานของเขากับทางด้านอินเตอร์มิลานนี่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับลงเล่นไปหนึ่งร้อยสามสิบสองเกมยิงไปได้ถึงเจ็ดสิบแปดประตู แต่ว่าแฟนบอลของอินเตอร์บอกว่าอยากเห็นไอ้ลูกที่เจ็ดสิบเก้าในรอบชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหลือเกินครับที่เพิ่งจะผ่านไปเนี่ยครับเขาต้องการอยากจะกลับไปอยู่กับอินเตอร์มิลานต่อนะครับในฤดูกาลหน้าซึ่งก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีเชลซีก็อยากจะได้ลาตาโรมาร์ติเนสมาจากอินเตอร์มิลานเหมือนกันนะครับค่าตัวของมาร์ติเนสอยู่ที่ราวๆหกสิบล้านปอนด์ อาจจะมีความเป็นไปได้นะครับที่จะมีการสลับกันครับระหว่างมาร์ติเนสกับลูกากู บาร์เซโลนามีออปชั่นในการที่จะซื้อตัวยานิก การาสโกนักเตะของแอตเลติโกมาดริดด้วยราคาค่าตัวแค่สิบหกล้านยูโรนะครับแต่ว่าออปชั่นนี้มันจะหมดลงในวันที่สามสิบมิถุนายน แล้วออปชั่นนี้มันมาจากไหนครับมุนโดเดปอร์ติโวบอกนะครับว่าตอนที่บาร์เซโลนาทำสัญญากับแอตเลติโกมาดริดตอนที่ขายเมมฟิสเดปายไปให้พวกเขานี่ก็ได้มีการเขียนในสัญญานะครับว่าบาร์เซโลนาสามารถที่จะซื้อการาสโกได้ด้วยราคาสิบหกล้านยูโรแต่ว่าจะมีผลจนกระทั่งถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนี้เท่านั้น อย่างไรก็ตามนะครับจนถึงตอนนี้ บาร์เซโลนาไม่สามารถจะไปเซ็นสัญญากับการาสโกได้นะครับเพราะว่าพวกเขายังไม่สามารถจะหาเงินเข้าสู่ทีมได้สิ่งเดียวที่พวกเขาจะเซ็นสัญญากับการาสโกได้ก็คือจะต้องไปขายทางด้านเฟอร์ราน ตอเรสครับแม้แต่ว่าตอนนี้ก็หาคนซื้อยากเหลือเกินครับบาร์เซโลนาต้องการที่อยากจะขายนักเตะคนนี้ด้วยราคาค่าตัวราวๆสี่สิบล้านยูโรแต่ว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนอเข้ามานะครับ ดูแล้วนี่ก็หมดสิทธิ์ครับที่จะได้ตัวการาสโกครับหลังวันที่สามสิบมิถุนายนเนี่ยถ้าหากบาร์เซโลนายังคงต้องการอยากได้นักเตะคนนี้อยู่ก็คงจะต้องมีการพูดคุยเจรจานับหนึ่งกันใหม่ครับกับฝั่งของแอตเลติโกมาดริด ส่วนอีกหนึ่งนักเตะที่ barcelona ต้องการอยากจะได้นะครับก็คือมาเซโล โบรโซวิชนักเตะของอินเตอร์มิลาน บาร์ซ่าก็พัวพันกับนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโจชัวคิมมิชซูเบนดี้รวมถึงทางด้านอัมราบัตแต่ว่านักเตะเหล่านี้ก็ราคาค่าตัวค่อนข้างจะสูงครับ barcelona ไม่สามารถจะจ่ายได้ก็มองว่าทางด้านโบรโซวิชครับราคาค่าตัวนี้ไม่ได้สูงอะไรมากนะครับสามารถที่จะดึงเข้าสู่ทีมได้ แต่ล่าสุดนะครับจากบาร์ซ่ายูนิเวอร์แซลบอกว่าทางด้านอินเตอร์มิลานต้องการอยากจะขายโบรโซวิชไปอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียมากกว่าครับ ค่าตัวของโบรโซวิชนี่อยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรไม่เป็นปัญหานะครับสำหรับทีมเศรษฐีในซาอุดิอาระเบียพวกเขาพร้อมที่จะจ่ายให้อินเตอร์มิลานอยู่แล้วส่วนเรื่องของค่าเหนื่อยโบรโซวิชก็จะได้รับค่าเหนื่อยมหาศาลครับ barcelona ยังไม่ยอมแพ้นะครับพวกเขาจะพยายามต่อไปแต่ว่าโอกาสก็เริ่มที่จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆ เอเจนต์ของทางด้านฮาคิมี่นะครับออกมาบอกว่าตัวของนักเตะนี่คือต้องการอยากจะกลับไปที่เรอัลมาดริด เรอัลมาดริดนี่ยังไงก็คงจะไม่เซ็นสัญญากับนักเตะในตำแหน่งแบ็คขวาคนนี้นะครับในซัมเมอร์นี้แต่ว่ามันก็มีความเป็นไปได้นะครับในอีกปีหรือสองปีข้างหน้าครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งขึ้นอยู่กับฟอร์มของทางด้านแดนนี่คาบาคาวครับ ฮาคิมี่นี่ก็มาจากอะคาเดมี่ของโรสบรังกอสนะครับก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลานในปี สองพันยี่สิบ ก่อนหน้านั้นก็ย้ายไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในรูปแบบของการยืมตัวแล้วตอนนี้ก็อยู่กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมง ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงว่าอาจจะต้องถูกปล่อยออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ครับแต่ว่าเอเจนต์ของทางด้านฮาคิมี่นะครับอเรคันโดคามาโนก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านมาทางด้าน ดิอาร์โอ อาร์ ระบุว่าฮาคิมี่นี่ก็ออกจากเรอัลมาดริดมาแล้วเป็นระยะเวลา ห้า ปี แต่ว่านั่นคือบ้านของเขาหัวใจของเขายังคงอยู่ที่นั่นถ้าหากเรอัลมาดริดต้องการที่อยากจะเซ็นสัญญากับเขาพวกเราก็พร้อมที่จะรับฟังแต่ว่าณตอนนี้โปรเจกต์ของพวกเราก็คือ psg แต่ตอนนี้ก็มีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็อยากจะได้ทางด้านฮาคิมี่นะครับเพราะว่าพวกเขาดีเตรียมที่จะปล่อยคายวอลเกอร์ไปอยู่กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับ แต่ฤดูกาลหน้านี่มีรายงานข่าวจากทางด้าน ดิอาริโอ อาร์ นะครับบอกว่าคาร์โล อันเชลติอาจจะมีการเปลี่ยนระบบการเล่นก็ได้ครับปกติแล้วเราก็จะคุ้นเคยนะครับแผนการเล่นของเรอัลมาดริดครับ สี่ สาม สาม แบบเดาได้ไม่ยากครับแต่ว่าในซัมเมอร์นี้นี่นักเตะในตำแหน่งกองกลางของเรอัลมาดริดเยอะมากๆครับ มีโอกาสนะครับที่ทางด้านคาร์โล อันเชลติจะเปลี่ยนเป็นระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง เล่นหน้าคู่เลยนะครับแต่หน้าคู่นี่ไม่รู้ว่าจะเป็นทางด้านวีนิซิอุสจูเนียร์กับโรดิโก้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นวีนิซิอุสจูเนียร์กับ mbappe อ่ะอันนั้นต้องมาดูกันนะครับแล้วไอ้ตรงเลขหนึ่งเนี่ยครับ นักเตะที่ยืนอยู่ข้างหลังกองหน้าสองคนนี้คือใคร คนนี้คือจูดเบลลิงแฮมครับ คาร์โลอันเชลตินี่จะให้จูดเบลลิงแฮมมารับบทบาทนักเตะหมายเลขสิบ ฤดูกาลที่ผ่านมานี่เขาลงเล่นให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็ยิงไปทั้งหมด สิบสี่ ประตูครับ ก็ถือว่าไม่เลวทีเดียวครับ ส่วนในตำแหน่งมิดฟิลด์สามคนนี่แหมก็เลือกเอาเลยครับ มีทั้งทางด้านลูก้าโมดิช มีทั้งทางด้านโทนี่โคส มีชูเอเมนี่ยังอยู่กับทีมนะครับ มีคามาวิงกา แล้วก็เฟเดริโกบาลบาเด แดนนี่เซบายอสก็เพิ่งจะต่อสัญญาโอ้เต็มไปหมดครับ เพราะฉะนั้นจิ้มมาเลยครับ ห้าหก คนตรงนั้นเนี่ยเอามาสักสามคนครับ กองหลังสี่คนนี่ก็รู้ๆอยู่แล้วนะครับ ด้านซ้ายก็ต้องเป็นทางด้านกาเซียครับ ด้านขวานี่ก็เป็นทางด้านแดนนี่คาบาคาคู่เซนเตอร์นี่ก็น่าจะเป็นทางด้านมิลิเตานะครับกับดาบิดอาราบา โดยมีรูดิเกอร์ครับเป็นอีกหนึ่งคนที่คอยสอดแทรก ส่วนกองหน้าอีกหนึ่งคนนะครับที่สามารถจะมาสลับสับเปลี่ยนกับวินิซิอุสจูเนียร์กับโรดิโกในกรณีที่ mbappe ไม่ได้เข้าสู่ทีมนะครับก็ยังมีโคเซลูด้วยแหมก็เพิ่งจะยืมมาจากเอสปันยอนนะครับ เลโอเนล messi ได้ออกมาเปิดใจนะครับ หลังจากที่โดนแฟนบอลของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงโห่และไม่ได้โดนโห่แค่ครั้งเดียวนะครับ หลายตอนหลายครั้งครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครั้งหลังสุดนี่ตอนที่มีข่าวว่าเขาดิไป ที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากสโมสร ซึ่งจริงๆแล้วตรงนั้นนี่เขาก็ไม่ได้ผิดนะครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ว่ากระทันหันมากจนเกินไปครับ แต่เขาก็ยังได้พูดถึงสิ่งดีๆนะครับ ยังได้กล่าวชื่นชมแฟนบอลของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงเขาบอกว่าตอนแรกตอนที่เขาไปอยู่นี่แฟนบอลก็ให้การสนับสนุนเขา แต่ว่าหลังจากนั้นมันก็มีการเปลี่ยนแปลงมีบางส่วนที่ว่าเปลี่ยนไป แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังคงให้การสนับสนุนเขาอยู่ ผมจะจดจำแฟนบอลเหล่านั้นที่คอยสนับสนุนผมเหมือนที่เขาทำตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่ที่ messi นี่ย้ายไปอยู่กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ จนกระทั่งถึงวันสุดท้ายครับ สามสิบ มิถุนายนนะครับ อย่างเป็นทางการ messi ลงเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงไปทั้งหมด เจ็ดสิบห้า เกมนะครับ ตลอดระยะเวลา สอง ซีซั่นที่ผ่านมา ยิงไป สามสิบสอง ประตูครับ แล้วก็ทำได้ สามสิบห้า แอสซิสต์ แล้วก็พบกับ Inside Sport ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ